สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบสอง นะครับ รอบดึกนะครับวันนี้รอบดึก อ่า epl จะเหลืออยู่คู่เดียวครับพรีเมียร์ลีกจะเหลืออยู่คู่เดียวนะครับ เป็นคู่เอกนะครับเชลซีต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามามาดูคู่ที่มันจบไปแล้วนะครับ โอ้โห สุดมันนะครับ สุดมันอีกแล้วลิเวอร์พูลเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือน ของเบรนท์ฟอร์ดถล่มไป สามศูนย์ นะครับ โดยสรุปนะครับสรุป อ่าสรุปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยวูฟชนะสเปอร์ อาร์เซนอลชนะเบิร์นลี่ สามหนึ่ง แมนยูชนะลูตันคริสตัล ชนะ เอ้ย แพ้เอเวอร์ตัน สามสอง บอร์นมัธ เนี่ย สุดยอดเลยชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ แอตตัน ถล่มไม่ใช่ถล่มหรอกชนะ ฟูแล่ม สามหนึ่ง ไบรตันเสมอดาบคู่ หนึ่งหนึ่ง โอ้ เวสต์แฮมชนะฟอเรสต์ สามสอง และลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ด สามประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มไว้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ก็จะมาดูไอ้คู่เชลซีแต่แต่ผมจะสรุปเชลซีกับแมนซีในวันพรุ่งนี้นะครับ เชลซีต้อนรับการมาเยือนของแมนซีนะครับ โอ้สุดมันครับตะกี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดพลาดเอง ครึ่งแรกเนี่ยพอที่จะสู้ได้อยู่อ้าวเรามาดูตารางนะเรามาดูตารางล่าสุดเลยแมนซียังนำอยู่ ยังนำอยู่ที่หนึ่งนะครับอ่านำนำอยู่ที่หนึ่งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทิ้งห่างกันชนะชนะเชลซีตามด้วยลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่สองขึ้นมาแล้วอันดับที่สอง ยี่สิบเจ็ดแต้ม อาร์เซนอลนะอาร์เซนอลอ่าอยู่ลำดับที่สองอ่ะก็แต้มเท่ากันนะครับลูกได้เสียเสียเปรียบอยู่ จึงอยู่ที่สามไป ตามด้วยสเปอร์ <laughs> สเปอร์ตกครับผมสเปอร์ตกมาที่สี่ละยี่สิบหกแต้มนะแพ้สองนัดติด ตามด้วยแอสตันวิลล่านะครับตะกี้ชนะฟูลแลมมาอ่าแมนยูขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวก็ขึ้น top six ครับใจเย็นๆเดี๋ยวก็ขึ้น top six อ่าแมนยูตามมาที่หกนะครับ ตามด้วยนิวคาสเซิลทีมนิวคาสเซิลเนี่ยแพ้เมื่อคืนนี่แพ้ แพ้แบบโอ้ แพ้ แพ้บอร์นมัธ เสียหายครับถือว่าเสียหายครับสาลิกาดง อ่าตามด้วยไบรตันไบรตันก็เสียหายนะครับเสมอดาบคู่ หนึ่งหนึ่งอ่าเชลซีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดจะเดินจะทำให้แหมสมหวังไหมวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันนะครับเจอกับแมนซี สามลำดับสุดท้ายก็ยังเป็นลูตัน เชฟฟิลด์แล้วก็เบิร์นลี่นะครับเนี่ยฮะ ครับเดี๋ยว มารับชมคู่สุดท้ายกันนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะรายงานคู่สุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็หลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ